สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องทุกคนวันนี้มาพบกับผมนิกรอีกแล้วครับ วันนี้ผมสิพาหนึ่งปลาครับหนึ่งปลานี่ก็ว่าปลาเทโพท่าน ปลาเทโพ ผักก็เป็นสวนเลยบัดที่นี่ นี่ ก็ผักไอ้ ชูรสเนาะครับเนาะผงชูรสผักชูรสผักปัง แล้วก็มีเนี่ยใบกะเพราเพราแดง
กะเพราหยังคือใบใหญ่แท้
กะเพราแดงเนี่ย
พันธุ์ใดวะนี่
กะเพราแดงพันยักษ์ซื้อเทียไตมา นี่ไงเห็ดนางฟ้า ผักกาดขาว นี่นอคา หัวปีพร้อมเลยเดี๋ยวฉีดหนึ่งใส่แล้วก็ ตะไคร้ทุบใส่ให้มันหอม แล้วก็เนี่ย น้ำจิ้มนะครับเนาะ
ขัวพริก
พริกขัวแล้วก็มาตำเป็นแจ่ว น้ำจิ้มมัน
นี่เด้อจ้าเมนูวันเมนู ค่ำเฮานี่จ้าเพราะปลาเพิ่นว่าเป็นปลาหยังกะพี่
เทโพ
ปลาเทโพเพิ่นว่าแต่บุคลิกนี่มันคือปลาสวายเนาะจ้ะเนาะแต่คนขายเพิ่นบอกว่าปลาเทโพค่ะเฮาก็ต้องเทโพกับเพิ่นน่ะเนาะเฮาบ่รู้จักประเภทปลาเนาะจ้ะเนาะ บุคลิกมันแล้วถามเพิ่นเพิ่นว่ามันแม่นปลาสวายบ่เพิ่นว่ามันบ่แม่นจ้ะ <laughs> ก็สินึ่งกันเนาะจ้ะเนาะ ใส่ผักหลายๆนี่จ้ะกับใบกะเพราอิหยังบ่ใบใหญ่ใหญ่ <laughs> คือบ่แม่นกะเพราไทยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นได้เมล็ดมันมาปลูกอะจ้ะ เจ้านายเพิ่นให้ปลูกเอามาหว่านเพิ่นก็ปลูกจ้ะเป็นลองเด็ดมาใบใหญ่มันคล้ายๆใบยี่หร่าเลย <laughs> แต่ก็บ่แม่นเป็นใบกะเพราเนาะจ้ะ พริกเราก็สิคั่วเนาะอันนี้อุปกรณ์ผักเด้อจ้ะเด้อหนึ่งปลาหนึ่งผักมื้อนี้จ้ะ ล้างปลาด้วยเกลือกันก่อนเนาะจ้ะเนาะ ปลาพวกนี้ต้องเอาเกลือล้างหลายๆเนาะจ้ะเนาะ จ้าผักเขาก็ล้างแล้วเนาะจ้ะเนาะเสียงน้องแหบแหน่เด้อจ้าเด้อเสียงคนแพ้อากาศอะ <laughs> เสียงแหบเสียงแห้งจ้ะ นี่ก็ปลาจ้ะเดี๋ยวเราสิมาเอาคลุก บ้านน้องสิมักคลุกรสดีเนาะจ้ะเนาะ ก็พอแล้วจ้ะแล้วก็สินึ่งกันนี่ เอากะละมังมาคลุกเลยจ้ะพี่นี่ก่อน จ้ะ จ้ะทายใส่กะละมังเนาะจ้ะเอารสดีทาๆเนาะ เพิ่นว่า ปลาหยังก็พี่
ปลาเทโพหูมันสีดำหนามันหนาที่ทู่ๆว่าท่าน
ปลา เพิ่นว่าปลาเทโพเพิ่นว่าเราก็เทโพนำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
หูดำหนาทู่ทู่ๆหน่อย
<laughs> รูปร่างเบิ่งบ่ออกเลยนะว่าคือปลาสวายคัก <laughs>
แต่มันก็มีตัวหนึ่งอะที่ดำหูดำ
ตัวใหญ่มันจึงสิหูดำเด้อจ้ะ
ชัดเจน
น้องแบ่งไว้ตัวหนึ่งเพิ่นได้มา 4ตัวจ้ะ
หูดำ
แต่พอแล้วมันสิเค็มจ้ะ คลุกหมักให้มันเข้าจักหน่อย
ขออนุญาตใส่มือเลยครับเด้อ ใส่มือเลย
ทาๆทาๆก็พอแล้วจ้ะ
ใส่มือ
จ้ะมาห้องพื้นด้วยตะไคร้นี่จ้ะ ครึ่งหนึ่งพี่ฉีกๆมันเหลือไว้ครึ่งหนึ่ง เอาไว้ใส่ข้างบนนำ ให้กระจายกระจายออก <laughs>
ให้มันหอมนะครับเนาะ
จ้ะมันหอมซื่อๆ
ทั่วถึงทั่วถึง
เอาใบกะเพรารองนี่พี่
หอมทั่วถึง
สไตล์บ้านน้องแบบนี้เด้อจ้าเด้อใบกะเพราเพิ่น น้องว่ามันคือบ่แม่นของประเทศเรานี่เนาะ <laughs> นี่ก่อนถนัดซ้ายเด้อบังกล้องน้องอีกจ้ะ
กะเพรา
ผักกาดขาวห้องหน่อยๆจ้ะเอามา
ใบมะกรูดไทยไปเลย ใบกะเพรากินน้ำเลยกินได้
เอาปลาลงเลยอะไรจ้ะ
เอานี่ใส่ก่อนบ่
บ่จ้ะบ่เป็นหยังเอาปลาลงนอน ผักม่วนนี่สุกไวจ้ะ <laughs> น้องอาจสิบ่ได้ใส่ ผักหมดนะจ๊ะเพราะว่า แนวหนึ่งมันน้อยเนาะจ้ะเนาะนี่ ยกขึ้นพี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะผักมันหลายเนาะจ้ะอาจสิบ่ได้ลงซึ่งหมดนะจ๊ะเอาลงส่วนหนึ่งอะพี่ เอาใบกะเพราห้องเอาผักใส่ข้างบน กะเพรามันหลายห้องไปเลยจ้ะ กันข้าวเอาออกกันเลยพี่มันหลายแฮงเนาะ
ใส่นั่นแหละใส่ไป
<laughs> โปกปลาหมด
บ่เห็นตัวปลาบ่หยังดอกเดี๋ยวเห็นตอนสุก
เอาเห็ดลงจ้ะเอานี่ลงข้างๆ
มีอีกอยู่ มีอีกใส่เบิด
ดีกว่ามันสิยานมันเน่าในตู้เย็นเนาะจ้ะเนาะ
เอาเห็ดลงบ่
เห็ดลงข้างๆ
เอาตะไคร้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 
จ้ะเห็ดลงข้างๆเนาะจ้ะเนาะ
ลงบ่เบิดดอกเอาไว้ต้มลวกต่างหาก
พอลงหมดละเห็ดจ้ะ
ฮะลงเบิดอยู่บ่
เดี๋ยวกระจายไว้ละของเอาข่าไว้ข้างหนึ่ง
เอา เอา
นี่เด้อจ้าเด้อนึ่งปลาเฮาก็สินี่ล่ะผักแน่นหม้อเลยจ้ะ <laughs> ให้มันสุกก่อนก็คีบออกได้นะจ้ะเนาะ อันดับที่นี่จะปลา เดี๋ยวน้องก็สินึ่งก่อนนะจ้ะเอาพุ่นมาเบิ่งพี่มาโชว์เบิ่งอันถ้วยพริกเดี๋ยวกับพี่นิกรมันก็สิคั่วเนาะจ้ะตอนนี้คั่วไปตำให้มันหอมๆจ้ะ พอแล้วจ้ะ เอาทีนี้เอาหม้อขึ้นตั้งไฟเลยเนาะ นี่จ้ะผักเต็มหม้อเลยนะจ้ะมากินนำกันเด้อจ้ะบ้านน้องนะจ้ะเสียงน้องก็แหบๆเลยเด้อจ้ะ อากาศมันครึ้มมื้อนี้อ่ะปิดฝาจ้ะพี่นิกร ปิดฝาจ้ะ ก็ค่อยมาเบิ่งตอนมันสุกนะจ้ะ
เอานี่เดี๋ยวสิเอาไอ้ ไปขัวนะครับเด้อไปขัวแล้วก็สิมาตำแจ่ว แจ่วนี่สิใส่เป็นตัวโตเด้อครับเด้อ เพราะว่าหยังถ้าเป็นโตแล้วมันสิแซ่บตัวทั้งแซ่บทั้งนัว
ไผบ่กินปลาร้าดิบก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะพวกน้องก็โดนๆสิใส่เป็นโตส่วนใหญ่ก็กินปลาร้าต้มนะจ้ะมาคั่วพริกกันจ้ะ คั่วพริกกันจ้ะนี่จ้ะ
กระทะปราบเซียนเด้อกระทะนี่
กระทะนี่เสียดายเนาะจ้ะมันบางก็เลยเก็บไว้คั่วพริกจ้ะ <laughs> จ้ะนี่ล่ะพี่นิกรมันก็สิคั่ว
ขัวพริกฮ้อนเร็วฮ้อนเร็วนะครับเด้อ
จ้ะกระทะนี่ใช้ดีจ้ะมันบางบ่เปลืองแก๊สเนาะ <laughs> แต่หันพวกเจียวไข่อะต้องระวังเพราะมันไหม้ไวจ้ะมันร้อนแรง
เราจะ
จ้ะนึ่งปลาน้องก็สุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มากินนำกันเด้อจ้าบ้านน้องนะจ้านี่ ว่าซั่นถ้าเบิ่งถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณการติดตามขอบคุณ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบนะจ้ะเนาะ ขอให้แต่ละบ้านคลิปปังๆนะจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า